สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับวันนี้มาเช็คงานหน่อย ตรวจสอบ คิว ซี เจ้าจิ๋วน้อยนะครับวันนี้ให้ผู้รับเหมาช่าง ทำรับทำไปนะครับ ก็ต้องเช็ครายละเอียด ต่างๆก่อนที่จะประกอบส่งลูกค้านะครับ โอเค โอเค เป็นเชือกเข้าที่ไหม โอเค ทางตัวนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่เราคงไม่เผานะฮะเช็ครั่วเช็คอะไรเรียบร้อยแล้ว จากการแช่น้ำนะครับ นี่แต่ก็ต้องมาเช็คเองก่อนที่จะเก็บสีนะครับ ก่อนเก็บสูงเก็บสี ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายครับผมเตาก็ ประมาณนี้นะครับ แค่ไม่ให้มันรั่วนะครับ แล้วก็มี ให้มันรั่วแล้วก็ใช้งานได้จริง แล้วก็ไปประกอบชุดทำกับข้าวนะครับ ให้ กับทางลูกค้านะครับ แล้วก็ชุดน้ำส้มควันไม้บางท่านก็ต้องการชุดน้ำส้มควันไม้ไปด้วยนะครับเอาไปเผา เล่นเผาหญ้านะครับนี่ของเล่น ที่ใช้งานได้จริงนะครับ ใครต้องการรุ่นที่แบบ ใหญ่กว่านี้ก็คือรุ่นเท่าตัวของเขาก็เป็นรุ่น Pocket ทู นะครับ ตัวนี้ Pocket วัน นะครับ Pocket วัน ต้นแบบเตาอนาคตที่พี่จ่าเคยทำสมัยเมื่อสามปีก่อน สี่ปีก่อน ตั้งแต่เข้าวงการเตานะครับ เพิ่งมาได้ต่อยอดทำแต่ว่าก็มีตัวใหญ่ ที่ทำออกมาแล้วนะครับ เป็นรุ่นลุงรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นลุงป้อมนะครับ รุ่นลุงป้อม ที่คล้ายตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ ระบบหนึ่ง มัน ใช้มิกสองระบบเข้าหากันนะครับ ตัวเกณฑ์เนี่ยพี่จ๋าเราต้องเสริม นี่ยังไม่ผ่านนะต้องต้องใช้เซรามิกไฟเบอร์ แปะด้านในอีกนิดนึงเพื่อเสริมให้มันนูนออกมา อีกเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็จะมีลึกไป ถามว่าสัมผัสได้ไหมได้นะครับ แต่มันก็ลึกไปนิดนึงนะครับ ต้องเอาเซรามิกไฟเบอร์เสริมข้างในนิดนึงนะครับ เท่าที่ดูนะ แต่ มันก็ล้นอยู่ ล้นอยู่อาจจะไม่ค่อยรั่วนะครับ อาจจะไม่รั่วก็พอได้อยู่ อันนี้เช็คหนึ่งสองตัว ตัวที่สามนะครับ ทาสีมาก็สวยนะครับ ผมที่จะเป็นลายไม้นะครับ เป็นลายไม้ทุกตัวเลยนะครับ เป็นชิดขึ้นลอนผนังลายไม้แข็งแรงนะครับ ท่อนี้ใส่แบบเหลือเฟือเลยนะครับ เหลือเฟือเลย ได้ประมาณหนึ่งกระสอบอยู่นะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพวกนี้ก็ขัดหมดขัด ที่จับก็เอาจากเศษวัสดุ ตัวนี้คือทำจากเศษที่ เหลือจากการทำเตาตัวใหญ่นะครับ ก็เก็บเศษเก็บมาทำนะครับ ตัวเกณฑ์ใส่ผิดนะครับ ตัวนี้ต้องอยู่ข้างล่าง ตัวแก้นะครับ อันนี้เขาทำสวยมากเลย ทำเก็บเซรามิกนะครับ เตาพิจาไม่มีท่อแก๊สนะครับ ไม่มีท่อแก๊ส อืม ก็ใช้เหล็กฉากตัดนะครับ พี่น้องลองไปทำดูนะ ใครอยากทำแบบนี้ก็ ตัวนี้ตัวกรอบเนี่ยพี่จ๋าได้สอนไปแล้วในคลิปนะครับ ใช้ไปเป็นเชือก แต่ว่า ควรจะออกแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบี้เข้าไปเอง นะครับ ตัวนี้ใช้ไปนานก็จะแข็งตัวนะครับ แข็งตัว แต่ก็ใช้ได้นานอยู่ ตัวนี้สามารถใช้ได้สองเวอร์ชันก็คือเป็นตัวเซรามิกไฟเบอร์ก็ได้นะเป็นตัวเชือกก็ได้ อย่างเช่น ถ้าเชือกกรณีเชือกเสื่อมหมดสภาพแข็งแข็งมันใช้ไม่ได้แล้วจะรั่วแล้วเนี่ยก็สามารถดึงเชือกออกมาแล้วก็ใช้เซรามิกไฟเบอร์นะครับเศษๆมันเนี่ยอุดเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะมากก็ใช้ได้หลายรอบนะครับ เซรามิกไฟเบอร์กล่องนึงเนี่ยโอ้โห ถ้าเป็นเตาใหญ่ก็ใช้ได้ได้หลายรอบนะฮะ เพราะมันยาวเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับผม โอเคตัวนี้ รู้สึกน็อตติดนิดนึงเดี๋ยวก็จะใช้เออใส่ ตัวเนี้ยแล้วก็เคาะลงมาได้นะครับ เดี๋ยว นี้ วิธีแก้ไขพิจารณาทั่วไปก็อย่างนี้อืม เคาะไปเลยไม่พังโอเค นะครับแต่อย่าตีเกลียวนะ <laughs> ตีเกลียวนี่รู้เรื่องเลยนะครับ โอเคผ่าน ประมาณนี้ครับง่ายๆครับเรียบง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ เช็คเดี๋ยวพี่จ๋าก็จะต้องไปเอาเซรามิกใส่อีกทีหนึ่งอันนี้คือ อ่าใส่ชุดหมวกทำกับข้าวนะครับชุดหมวกทำกับข้าว ก็จบนะครับทาสี ส่ง เซรามิกไฟเบอร์หุ้มให้แล้วนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้ข้างในนะครับ หุ้มให้เรียบร้อยด้านล่างเป็นพื้นเรียบนะครับ อันนี้มันอยู่ใกล้ปล่องสุกแต่ถ้าเกิดเตาที่อยู่ห่างระยะปล่องมากเกินไปเนี่ยควรจะเป็นลักษณะทรงคล้ายๆตัวนี้นะครับ ทรงหยดน้ำ อ่าด้านบนจะเรียวเรียวน้อยกว่าด้านล่างนะครับด้านล่างจะมีขยายช่วงออกมาให้มันใหญ่กว่าด้านบนนะครับเพราะว่าความร้อนสะสมจะไปทิ้งอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ Pocket One นะครับ สี่เก้าเก้าเก้า นะครับผมตอนนี้คิวเยอะมากนะครับกำลังเร่งทำให้อยู่นะครับผมแต่ว่าก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับจะเร็วกว่ากำหนดเพราะพี่จ๋าไม่ต้องมานั่งทำเองแล้วตอนนี้ไปทำออเดอร์เตาใหญ่ขนาดใหญ่นะครับ แต่จะได้ออกไปต่างประเทศด้วยนะครับ เขาเชิญตัวไปเป็นคอลเซ็นเตอร์เอ้ยไม่ใช่ โอเคนะครับผม